ดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิไปขุดจุจีกับแม่ยายเลือดเนาะไปเบิ่งกันว่ามันสิได้อยู่บ่เนาะพี่น้องนี่ก็ยามเช้าๆเนาะพี่น้อง แม่ยายเลือดก็ปล่อยงัวนะ เฮาปล่อยงัวแล้วออกไปหาขุดจุจีเลยเนาะ
เอาขายออกลูกประตูน่ะ ขายขันมันออกว่า แต่ให้มันไปทางเดียว
งัวก็มีอยู่อันจักโตแหม
ที่ประตู
สิบกว่าโตเนาะพี่น้อง
เอาออกดีๆมันสีทางสวงมันอันนี้นะ
งัวเฮา
ออกว่าลูกวะ
ออกไปปล่อยมันแล้วไปขุดจุจีแล้วเนาะ
ไปไปออกหนา เออไปเลยใช่แล้ว
อืม
ไปไปไป ยึดอืมมาแล้วจังเอาอยู่เด้อ
หลายเติบอยู่เนาะงัวเฮาเนาะ โอ้ งัวอันลูกแหน่พี่น้องงัวลูกแหน่ประมาณ สามสี่ ตัว ตอนนี้ก็ฮอดทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
นี่บ่มี
ตอนนี้ก็ประมาณสิฮอดเจ็ดโมงแล้วเนาะ พี่น้อง ปล่อยงัวแต่ดึกเนาะมื้อนี้ดึกเติบอยู่มื้อนี้ก็ แบบเขาเจ้าบ่ทันได้ปล่อยเนาะพี่น้องตอนนี้นะ ปล่อยก่อนหมู่เลยมื้อนี้ พอดีเราก็มาขุดจุจีเลยเนาะ จักสิมีหรือบ่เนาะพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะ มันก็บ่ทันได้ยังฮอดยามมันเนาะยาม แม่นบ่ยามมันยามนี้นะ จุจีกับนมหมก ได้แล้วตัวหนึ่งเนาะจุจีกับนมหมกพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นกัน
อ๋อ หมดกองนี่
มาลุ้นกันเนาะว่าว่ามันสิได้หลายพอกินอยู่บ่พอขัวอยู่บ่พี่น้อง
เอาพักของ
สิพอขัวให้เฮาอยู่บ่
ยายเลือดพาเอาไปเมื่อเห็ดน้ำกับปุ่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะเห็ดน้ำกับปุ่นไปตลาดอีกได้หนูหาคุดพอเมื่อมือสัก
เห็นแล้วพี่น้องวันนี้นะ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้หวย
มาจูจีมีเขาได้บัด
แลมันก็อันนี้อีกแล้วเนาะ บางคนเพิ่นว่าอันมันมันบ่มีเนาะพี่น้อง
มันเพียงยามใดมันก็มีอยู่ลูกเออ หากบางที่มันสีออกเด้ออันนี้นะเพราะมันเป็นควายเก่าแหละ
ไว้หึงแล้วพี่น้อง โอ้โหเหมือนกันนะ
จูจีมีเขา
มันเด้ยามนี้ก็ ยามใดก็มันเบิดพี่น้องถ้าอันมีให้เนาะ มากับใหญ่เลิศเนาะมื้อนี้ มันขุดแล้วแล้วมันก็สิเมือ อั่น หาเฮ็ดแบบ นางกระปุ้นพี่น้อง ไปขายอยู่เมืองเนาะ ย้านบ่มีนะ ควายมันก็หึงแต่หึงแหล้วเนาะ มันบ่ มันบ่เปียกพี่น้อง
อุ้ยเลิกเมื่อย
เมื่อยแล้วนะ นี่เนาะประมาณนี้เนาะพี่น้อง
โอ้ยไม่บ่มี
มันขวัดแล้วแล้วอะ จะสิมีหรือบ่อันควายเก่ามันหน่อยเนาะ
โอ้ย
มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันพี่น้อง ว่ามันสิมีให้อยู่เนาะ ควายมันก็แต่หึงแล้วมันก็ออกเนาะ ถ้าควายใหม่ๆนี่มีพี่น้อง
ออกก็ดีได้ฮะ
หือ
ออก
ยามันออกอยู่พี่น้อง
มันเป็นกล้วยแข็งแหละ
เฮาก็ได้ อืม ตัวเดียวเนาะ อืม เวียจุจีใช่ไหมจุจีขนมเนาะ ขนมมุกพี่น้อง จุจีขนมมุกเนาะ มีเลือดผ้ามามื้อนี้
ได้ได้อีกเลย ตัวหนึ่ง
ตัว จุจีอะ
เสีย
ขนมมุก
จูจีกับนม
บ่ได้จุจีใหญ่แล้วเนาะ จุจีมีเขามันใหญ่เนาะพี่น้อง มันเป็นเขา ตอนนี้กำลังเลาะหาแถวทุ่งนาพี่น้อง ตอนนี้ยังย่างออกทุ่งนา เพื่อตามหาจุดจี <coughs> โคตรแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ บ่แม่นสิได้กินง่ายเพราะได้ได้เป็นจุจีครับพี่น้อง
ไปว่าทงยังบ่เห็นตัวนี้
หาขุดก็ยากคือกันเนาะ นะ ไว้นี่สิมีให้อยู่บ่ คือสิมีอยู่เนาะ มันเปียกเนาะพี่น้อง ถ้ามันเปียกแบบนี้มีเนาะ จักสิตัวใหญ่หรือตัวน้อยเนาะ
เออ
อืม สี่ห้าขวดแล้วยังบ่ทันได้ได้เนาะพี่น้อง เฮ็ดได้บัดนี้ ถึงแล้ว
อ้าวมีหูบชุด
อ๋อ
มันเป็นดามไว้ใหม่
หูก็บ่มีโตเนาะพี่น้อง มีแต่หูแต่บ่มีโต
อืม
นี่
อืมซับเลย
จุจีขนมอีกเหรอ
ซับ
ขนมหมก อืมได้แล้วสองตัวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ได้สองตัวแล้ว
กะจีกะจีกับน้ำมกน่ะบ่ใส่ขี้มันเลยขัวเลย ยังหอม
บ่ใส่ขี้เนาะก็จุจีขนมหมกเพิ่นว่า ขัวเลยมันก็มันจักหอมพี่น้องกินมันก็แซ่บแบบหนึ่งเนาะ ใส่ขี้ก็แซ่บแบบหนึ่งแล้วแต่คนสิมักเนาะ
ได้สามตัว
สามตัวเพิ่นว่า ตรงหน้าก็ยังมีหมอกอยู่พี่น้อง มาเด็กเต๋อเนาะมื้อนี้เนาะมา ขุดนำเพิ่นปล่อยหงอมาขุดเลย ไว้นี่เฮาเป็นจั่งใดเนาะ
ตอนนี้กล้องไม้แล้วก็มันจะมีนี่ฮะ
กล่องไม้เฮาบ่มีขวยเลยลองขุดลองเบิ่งพี่น้อง อืม
มันยังบ่ใหม่เลย
ขี้งัวแล้วเนาะมันอืม มีหูอยู่พี่น้องบ่มีหูไง หูมันกองปองกองอยู่ โกนอยู่กองปอง บ่มีอันตุ อันเนี้ย จุจีใหญ่เนาะขวยนี่
นี่เลยได้แล้ว
เนี่ยมันอยู่พี่น้องหวยนี่ ใช่
อ่ะจุจีไม่เขาเลย
อืมจุจีมีเขามันหักยังน้อยเนาะ จุจีมีเขาแต่ยังน้อยพี่น้อง
จุจีขมกอ่ะ
จุจีกับน้ำมก
อ่ะกองไว้นี่ก่อน หืม นะฮะ
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
อืม
ได้อีกแล้วพี่น้องหลายตัวแล้วมันเนี่ย
ไปหนึ่ง กว่า
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ววันนี้
เสียหาม สูดไปเสีย เดี๋ยว
สี่หาตัวแล้วพี่น้องบัดนี้
โอ้
มาแล้วอันนี้ โอ้ยจุจีใหญ่
โอ้ อันนี้สอน
จุจีใหญ่เออ มันเติบมื้อนี้พี่น้องคุยนี่เฮานะได้หลายตัวเติบเนาะ นี่ อืม
ได้ ได้ยุบหนึ่ง
เดี๋ยวยุบหนึ่งพี่น้อง
อ่า
มาหาไว้ต่อไปเลย เห็นแล้วนี่พี่น้อง ตั้งหนาเขาเลยว่ามันสิมีหยังอยู่บ่เนาะ จุจีนั่นเจ้ขี้ขั้วกองขี้ขั้วไปยังหยังโอ้ อืมหวยมันพี่น้อง โอ้ มาลุ้นกันว่ามันสิมีจักหูพี่น้องได้ได้หลายอยู่บ่เนาะอ๋อ ขี้ขั้วไปยังหยังมันใหญ่เนาะ
กองกี่หัวมันบ่มักเลย
อืม
จุจีบ่มักก็จะกองกี่หัวให้ได้มาจุจีมักไว้
อืมงามๆนะพี่เนาะ สีอันนี้เนาะ กองขี้ขั้วเป็นว่าอันจุจีบ่มักเนาะพี่เนาะ
กองใหญ่เลยมันจุจีมันเลยบ่มัก
กล่องใหญ่โพดแล้วนะมักกล่องน้อยๆ
เด้มีอยู่เข้ามา
จี อืมหูใหญ่เติบเนาะ
จุจีขาวเลยมันสิมักอยู่ กองกี่ห้วย เรื่องสิน้ำอ่ะ อ่ะพูดอ่ะ ว้า
อืม
ขวบเลย
ใหญ่นะ ยังบ่ทันได้ใหญ่อืม คักเนาะพี่เนาะถามใหญ่คักน่ะมันอันนี้เนาะ มันมีเขาใหญ่
สิได้ สิได้ขัวอะไรแหละมันนี่ เรื่องมีเขามีเขาแหละ
สิได้
เลย
อืม
อ้าวบ่แม่นจุจีใหญ่เนาะหูคือใหญ่
อืม จุจีขนมมุกส่วนหลายเนาะโอ้ยจุจีขนมมุกก็แซ่บพี่เนาะแซ่บกว่าจุจีให้ใหญ่เฮาอีกว่ายัง
อีกแล้วนี่
อืม ซับแล้วมัน
พูดไหวโพด
ถ้าอยู่อั่นควายนี่ประมาณสี่ห้าโตวพี่เนาะ ห้าหกโตวได้ล่ะ
จุ๊บนี่ อ้าวหมอสิได้ห่อเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากห่อเนาะแม่ใหญ่เลือดเฮา กองใหญ่มันขี่เฮิงมันได้เนาะ
ขี่มือสาวนี่บ่
หากะหีนะ
ฮะไอ้ขี่มือสาวนี่เพื่อเอาไปจะเด้อแผนนี่ นี่ล่ะ
หาขี่มือสองนะพี่น้องเนี่ย มาควายนี่กันเลย
มาลองเบิ่งอันนี้เขาไว้เกาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูมันสิได้อยู่บ่
ควายเก่าเนาะ
คือเห็นบานแท้
โอ้ มีหูหลายเต๋ออยู่เนาะ นี่ที่บ่พวงเนาะบัดนี้ควายนี่พี่น้อง มาลุ้นกันบ่พวงขุดสิหมานอยู่บ่เนาะ
โอ้ยฉุคุดดันไรกว่าคุดจั่วจั่วเอานะก็ คุดดันดันกวงกวง
อ๋อไปใส่เลยพี่น้องวันนี้ บ่เห็นหัวนี่ สิมานอยู่บ่เป็นหัว อืมซับอีกแล้ว อืมมันซับแห่งนี้
บ่ได้กินเด้อมีแต่โตซับ
ซับบัวตลอดพี่น้อง อืมซับอีกวะเนี่ย
ๆกองไว้ลูกอืม
อ่าเกือบซับอีกพี่น้อง
กองไว้
อืม ซับอีกวะ
อืมเออมีเนาะกอง ไว้นี่มีพี่เนาะ อืม
นี่ โอ้สองโตพี่น้อง ไว้เดียวมีสองโตโอ้มันเติมเนาะ อืมกล้วยนี่เขาก็ได้อยู่ หกโตเนาะพี่น้อง นี่กำลังรอมีอย่างพี่น้อง นกห้องก็จุบจิบจุบจิบพี่น้อง ยามมื้อเช้าลูกมันห้องแม่มันหาอัน ของกินมาป้อนมันเนาะพี่น้อง โอ้ นกนะ นกเอียงนั่นน่ะเนาะ กำลังรอเมื่อเนาะพี่น้อง แถวนี้บ่มีขัวให้มัน สิได้พ่อขัวให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่เนาะ เฮามาขุดเนี่ยก็แถวนี้แหละเนาะพี่น้อง มากับบ่ปานนะ อันตอนนั้นได้แอะแงะจักตัว สี่ตัวเนาะพี่น้อง อยู่แถวนี้เนาะนู่นแถวนี้ก็หลายเนาะ มีแต่โพน มาเลาะขุดแถวนี้เนาะ สรุปเนาะพี่น้องมื้อนี้ ไปขุดกับแม่เลือดเฮา ได้อยู่พ่อขัวอันกินคนเดียวน่ะอิ่มอยู่พี่น้องส่ำนี้เนาะ เฮาไปก็บ่ได้เฮิงปานใดเนาะ เพิ่นให้เพิ่นขัวกินคนเดียวเพิ่นเนาะเพิ่นมักเนาะแม่ใหญ่เลือดเฮา ถ้าได้หลายเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิห่อเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องบ่ห่วงบ่ปานทองไสลาเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย